สวัสดีครับทุกคุณผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาเอ่อทำคลิป Deck Profile นะผมสำหรับตัวของ เฟเทโรซานะผมจากตัวเนชั่นชมพูนะผมหรือว่าเป็น Deck โกสต์ นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยนะครับ Ride Line Ride Line ผมก็จะใส่เป็น Ride Line ไคลินะครับผม เอ้ย Ride Line เฟทีโรซานะครับผมอันนั้นผิดตัวนะครับผม อ่าโอเค Ride Line ก็มีเท่านี้เนาะอ่าโอเคเดี๋ยวขอเก็บก่อน เอาละ ผมก็จะเริ่มจากที่ trigger ก่อนเลยละกันนะครับผม trigger ผมก็จะใส่เป็นตัว front หนึ่งตัว heal สี่ ตัว cri เจ็ดแล้วก็ over อีกหนึ่งใบนะครับผมแน่อยู่แล้ว ต้องใส่นะครับผมเพราะว่าถ้าไม่ใส่ไม่ได้นะครับผมไม่งั้นมันจะไม่เบียวไม่ลุ้นนะครับผม โอเค ไว้ไหนดีโอเคไว้นี่แล้วกัน ไว้สักที่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคไว้แล้วล่ะ ต่อไปเป็นเกรดหนึ่งนะครับผม ผมจะใส่เป็น พี จี สี่ใบ นะครับ ใส่เป็นตัวนี้ สองใบตัวนี้เป็นตัว เอ่อ soul blast สองจั่วหนึ่งนะครับผม เวลาที่แบบว่ามี unit ตัวอื่นๆลงสนามมาก็จะได้ soul blast สองจั่วหนึ่งนะครับผม ก็ถ้าถามว่าตัวนี้ได้ใช้ไหมตัวนี้ใช้ ในยามเฉพาะที่แบบว่ามัน แบบว่ามือมันไม่เหลือแล้วจริงๆนะแบบว่า แบบคือถ้ามือเกิดว่ามือเราเหลือสักหนึ่งถึงหนึ่งถึงสองใบก็อาจจะต้องใช้ตัวนี้นะครับผมใช้ skill ตัวนี้ โอเค ต่อมาครับผมเป็นสามใบนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าผมเอาไว้เพิ่มพลังนะครับผมอุ้ยเห็นไหมเนี่ย เอาไว้เพิ่มพลัง ห้าพัน นะครับผมให้กับ rear guard ใบอื่นนะครับผมต่อมาเป็นสามใบสุดท้ายนะครับผมซึ่งควรใส่นะครับผมนั่นก็คือตัวนี้นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับผมถามว่าใส่มาทำไมก็ ตัวนี้เอาไว้เป็นตัว boost หลังนะครับผมเพราะว่า เวลาแบบว่าใช้ skill ของเฟทิโลซ่าเนี่ยเวลา drive check ไปแล้วมันเสก Ghost เนี่ยแล้วเวลาไอตัวเนี้ยมันมัน boost ไปแล้วใช่ปะแล้วพอแบบว่า พอมันเห็นแบบว่า rear guard ด้านหน้ามันเนี่ย มันโผล่มาใช่ปะมันก็จะแบบว่า ลุกขึ้นมาอะไรประมาณนี้ครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัว boost อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีที่สุดแล้วนะผมในสายของ โกสต์ นะผมถ้าถามว่าทำไมถึงใส่บางทีแบบว่าตัวละสามตัวละสี่ทำไมถึงไม่ใส่แบบว่าตัวเก่งๆสี่ไปเลยนะผมเพราะว่าผมนั้นเปิด บล็อกชมพูแค่สามบล็อกนะครับผมโอเคก็ใส่ไปประมาณนี้แหละ นะครับ ตัวไหนที่มันจะไม่ต้องใส่สี่นะครับผมก็ใส่ไปเถอะสี่ใบอ่ะอย่ามาจัดตามผมเลยนะผมอันนี้ผมจัดแบบว่า เผื่อมีคนเปิดสามบล็อกตามผมนะผม ก็จะมีบางใบนะที่ได้สี่ใบจาก เอส พี นะผม อ่า เกียร์สองผมก็จะใส่เป็นตัวของเลลินนะครับผม เหมือนมากเลยนะตัวเนี้ย ตัวเนี้ยผมมองเว็บแรกผมนึกว่าเลลินนะ ก็ตัวนี้ครับผมบอกว่าลงสนามใน Battle Phase นะครับผมนำเข้า soul จั่วหนึ่ง ตัวนี้ก็อารมณ์เหมือนกับแบบว่า อารมณ์เหมือนกับ draw trigger ครับผม แต่ว่า ตัวนี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะใช้เท่าไหร่ เพราะว่าเวลาแบบว่าเฟทิโรซ่ามันแบบว่ามัน drive check แล้วมันเจอตัวเนี้ย แล้วมันลง แล้วพอมันเข้า soul ปุ๊บ แล้วจั่วหนึ่งจั่วหนึ่งแล้วมันเป็น trigger ขึ้นมาทำไงอ่ะ มันก็จะแบบว่าเสียดาย หรือไม่ก็จั่วหนึ่งเป็น Ghost อะไรเงี้ย มันก็จะแบบว่า อืม มันก็จะพลาดโอกาสที่แบบว่าเพิ่ม wave อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ใส่ไว้แค่ใบเดียวพอนะผมใส่ไว้เผื่อ ต่อมาเป็นตัวนี้นะผมสองใบ ตัวนี้นะผมเป็นตัวแบบว่าตัวกันอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะ ถ้ามี Ghost สามใบบน rear guard หรือมากกว่านะครับผมบนช่อง rear guard ตัวนี้ shield แล้วก็ power เฮ้ย shield บวกห้าพันแล้วก็ power บวกอีกสองพันนะผม มันบวกไม่เท่ากันนะครับ โอเค แล้วก็เกียร์สองใบสุดท้ายนะผมตัวนี้ ตัวนี้ค่อนข้างเป็นตัวจำเป็นเลยนะครับผม กับนี่ ใบนี้เลยใส่สี่ได้ เอส พี มาใบหนึ่งนะครับผม soul blast สองบวกเอ่อหมื่นห้านะครับผม แล้วเมื่อจบการต่อสู้นำไปแปะ top นะครับผม โอเค เกรดสองมีเท่านี้นะครับผม ต่อไปเป็นเกรดสามนะครับผม เกรดสามใส่เป็นใบนี้สามใบนะครับผม ตัวนี้เป็นตัว เอ่อ เมื่อถูก boost แล้วโจมตีเสร็จเนี่ยนำยัด soul นะครับผม แล้วก็จิ้ม rear guard บวกห้าพันนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ เห็นไหมเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวตีอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะ เพราะว่าตัวเนี้ยมาพอตีเสร็จปุ๊บ มันบวกห้าพันมันกลับไปใต้กองได้ มันเลยทำให้แบบว่ามี rear guard ช่องว่างนะครับผมทำให้ตัวเฟทิโรซ่าเนี่ยมันใช้ skill ได้ค่อนข้างสะดวกนะครับผม แล้วก็ใส่ Persona Light ไปอีกสามใบแน่ๆอยู่แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดู combo test นะครับผม อ้อแล้วก็เกียร์สองเกียร์สองผมลืมไปอีกสองใบนะครับผมนั่นคือตัว Disorder นะครับผม ตัวนี้ต้องใส่นะครับผม เพราะว่าเป็นตัว Order เอาไว้ช่วยการ์ดนะครับผม ก็ลืมไปเลยว่า <laughs> มีสองใบนี้อยู่ด้วย ก็ใน deck list ก็จะมีสองใบนี้อยู่ด้วยนะครับผม ก็ <laughs> ลืมอ่ะ เมื่อกี้ลืม เมื่อกี้กำลังจะแตก deck เลยนะครับผม เพื่อที่จะแบบว่า เอ่อทำ combo test นะผม แล้วเพิ่งไปเห็นสองใบนี้ มันอยู่นอกกล้องนะผม ผมเลยเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า เอ้ย มันอยู่ใน deck ด้วยนี่หว่านะครับผม โอเค เอาล่ะ เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ สักครู่ โอเค ตัว deck อาจจะไม่เห็นเนาะ ก็ต้องขออภัยนะครับผม โอ้ อุตส่าห์ใส่ sleeve มาสวยๆนะครับผม ลายไฮบาระไออวยมาก โอ้โห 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 นะครับผม อืม เปลี่ยนสักสามใบแล้วกันนะ โอเค อืม อืม โอ้ ดีขึ้นหน่อย ดีขึ้นหน่อย โอเค โอ้ยโอ้ยเอาละ โอเค เดี๋ยวจะมาจำลองสถานการณ์กันนะครับผม โดยการเปิดใต้กองนะครับผม ถ้าผมเปิดได้เลขคู่ ผมจะได้เริ่มหลัง แต่ถ้าเกิดว่าผมได้เลขคี่ ผมจะได้เริ่มก่อน เลขคี่ เริ่มก่อน เข้าเดินจั่ว ในวินาทีนี้ผมจะทิ้ง rear guard สักอ่ะสักหนึ่งใบทิ้งเป็นเกรดหนึ่งก็ได้ แล้วก็ ride ครับ จังหวะนี้ไม่ทำอะไรมากนะผม จบ turn แล้วก็ปล่อย dam อาจจะโดนสัก สอง dam อะไรอย่างนี้ ปล่อยไปก่อนก็ได้ เพราะว่ามือเรามีแต่ตัวเล่นนะครับ เข้า turn จั่ว ทิ้งครับผมแล้วก็ ride เป็นเกรดสอง skill เกรดหนึ่งเมื่อโดน ride ทับ blast หนึ่งเอา Ghost จาก drop zone ขึ้นมือ เอาเป็นใบนี้ครับ จากนั้นตีไปเลยหมื่นหนึ่งนะครับผม Drive Check Heal Trigger สมมติว่า heal ได้นะครับ กลับไปยืนหนึ่ง dam แล้ว อุ้ยกล้องเบลอ กล้องดูเบลอๆเนาะ หรือว่าเธอไม่ชัดเจน เฮ้ย อะไรกันเนี่ย โอเคผมตาฝั่งฝั่งตรงข้ามนะผมก็เห็นมันไส้ละ อาจจะโอ้ย draw trigger อาจจะยิงมาสักสี่ dam draw trigger อายิงไม่เข้าละอย่างเงี้ย ตีไม่เข้าละ ดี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 อุ้ยของเยอะนะเนี่ย เอาละ ทิ้งดี ทิ้งอะไรดีหนอแป๊บนึงนะ ถ้ามันเอาขึ้นมือได้อะผมจะทิ้งเป็น Ghost ใบนี้ แล้วก็ ride ครับผม skill ของตัวเกรดสองเนาะ เมื่อโดน ride ทับ ให้นำ normal บนมือหนึ่งใบครับผม ไปแปะ top กล่อง แล้วก็เอา Ghost จาก drop zone หนึ่งใบขึ้นมือนะผม จัดดีๆก่อน อ่า เอาใบนี้ขึ้นมือนะครับ ขอเช็ค skill ก่อน โอเค ถูกต้องนะครับผม ไม่มีอะไรผิดพลาด โอเค หลังจากนี้ผมก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ถ้าเกิดว่ามันพอตีเลนเดียวเนี่ย ผมก็จะ เล่นอย่างนี้ไปก่อนนะครับผม Attack Phase ครับผม ตีครับผม skill ตัวนี้ครับผม blast สอง เอาไปแปะ top กองนะครับผม แล้ว van ก็ตีครับผม โบหมื่นห้าด้วยนะเมื่อกี้ ตีแรงอยู่ อันนี้ก็จะตีหมื่นสามนะครับผม จากนั้นก็ twin drive check ครับ เป็นตัวนี้ blast แล้วก็แปะ อุ้ย แปะตรงนี้ดีกว่า พออีกใบหนึ่งเราแปะเป็นตัวนี้ไว้ ก็ลงมาเลย counter blast แล้วก็แปะครับ skill ตัวนี้ลุก ก็เมื่อกี้เสกไปสองตัวนะ จากนั้นก็ twin drive เลยครับผม heal heal ได้ โอเค second check ครับ อ่า ได้ตัวเล่นมาอีกตัวหนึ่งสำหรับ turn หน้า ตัวนี้ก็ตีครับผม skill ยัสโซครับผม ตัวนี้ก็ตีครับผม โอเค จากนั้น turn คู่แข่งก็อาจจะโดนสักยืนสี่ dam คีออแวนครับผมกาดไปบางจุด ตอนนี้ก็น่าจะพอนะครับผม โอเค เข้า turn จั่วครับ ลุกครับ โอเคครับผม ride ครับเฟติโรซ่า ride จั่วครับผม ได้เลลิน โอเคนะครับ โอ้ สุดยอดไปเลย จากนั้นผมจะ call ตัวนี้ครับผม พี่ผมม่วงของเรา เอาล่ะ ผมก็จะตีไปก่อนเอาตัวนี้ตีครับผม skill ครับผม soul blast สองไปแปะ top บวกหมื่นห้าแล้วก็แปะ top ผมเมื่อตีเสร็จ ตอนนี้ก็ตีครับผม บวกห้าพันนะครับผม จากนั้นก็กลับใต้กอง โอเค แล้ว van ก็ตีครับผมสองหมื่นสามพันอุ้ย ดูเบี้ยวๆไปวะ โอเค กลับมาตรงละ Twin Drive Check ครับผม เป็นตัวนี้ blast หนึ่งลงครับ Second Check คีย์ครับผม ให้ข้าง ตัวนี้เห็นนี่ก็ลุก เป็นตัวนี้ อืม ถ้าอยากโถมก็ลงก็ได้ครับ จาก Persona ก็จะยืนหมื่นแปดเนาะ Second Check ครับ ขึ้นมือครับ ไม่ใช้ skill โอเคหมื่นแปดตีไปก่อน แล้วก็สามหมื่นแปดพันสองคลิก็มีแค่นี้แหละนะครับผม ไม่มีอะไรมากแหละ ก็ถ้าเกิดว่าเล่นมือดีๆ หรือว่าดวงดีหน่อย ก็จะได้มือกลับคืนมาประมาณ ห้าถึงหก ใบนะครับผม แต่ถ้าโชคร้ายใช้มือหมดก็อาจจะไม่มีมือกาดฝ่ายตรงข้ามนะครับผมใน turn ถัดไปนะอ่าก็จบไปแล้วสำหรับ deck เฟทิโลเฟลเฟลทีโลซาเออ ใช่ใช่ใช่อ่านชื่อถูกละไม่ใช่ไคลิเนาะอ่าโอเคอ่าโอเค เรียบร้อยแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย